2565 เจริญพรท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทุกท่าน อ้าวลืมตา ผ่อนคลายรู้เนื้อรู้ตัว แล้วมันเหมือนมี ใครคนหนึ่งเขาตื่นขึ้นมานะ มันมีใครคนหนึ่งเขาตื่นขึ้นมา ใครคนนั้นก็คือความรู้สึกตัว ที่เขาหลับอยู่ข้างในพอผ่อนคลายขึ้นมาตื่นขึ้นมา ฉะนั้น เราหัดผ่อนคลายแล้วก็ตาไม่เหม่อ แล้วก็รู้จังหวะ รู้จังหวะการขยับ การเคลื่อนการพูดการคุยการยักย้ายถ่ายเทรู้จังหวะเห็นจังหวะ รู้จังหวะเห็นจังหวะไปเดี๋ยวอนิจจังทุกขังอนัตตาเขาเผยโฉมมาเองโยม ขอให้โยมค่อยๆทัน ปัจจุบันมากขึ้นอาศัย การ เคลื่อนไหวมีจังหวะการทำงานก็มีจังหวะ จะเล่นเฟซก็มีจังหวะ นะ จังหวะแม้กระทั่งกดกดกดจังหวะแม้กระทั่งนึกก่อนเดี๋ยวจะส่งข้อความอะไร นะมันมีจังหวะไหม โยมรู้จังหวะแล้วโยมจะรู้ตัวที่ต้นจิต นะ รู้ต้นจิต นะ ว่ามีความพอใจไม่พอใจอะไรเกิดขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นการรู้จังหวะเนี่ยมันจะตัวรู้จะตื่นขึ้นมา พร้อมกับรู้ข้างในใจที่ มันก่อกำเนิดด้วยความรักความพอใจ ไม่พอใจ ความอยากความต้องการแล้ว เมื่อรู้จังหวะบ่อยๆเนี่ย มันเหมือนว่าความรักความพอใจไม่พอใจมันเกาะเราไม่ติดตัวรู้มันตื่นขึ้นมามันเกาะมันหน่วงไม่ได้นะเมื่อก่อนเรามีแต่พอใจไม่พอใจเป็นความรู้สึก แต่ตอนนี้มันมีรู้จังหวะแล้วก็รู้ว่า กำลังจะโกรธโกรธก็ แค่ แตะแตะแล้วก็ห่างไปนะ จะโกรธก็โกรธบางโยมจะโกรธใครโกรธไม่ออกนะแต่เหมือนกับว่าทำท่าจะโกรธจะโกรธเนี่ยมันข้างในมันโกรธไม่ออกนะ เพราะโยมรู้จังหวะบ่อยๆทำให้ใจโยมอยู่กับปัจจุบัน นะ ปัจจุบันแล้วโยมก็จะเห็นว่า ทุกอย่างเนี่ย มันเป็นยังไงร่างกายเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบของการทำงานของธาตุสี่ เห็นไหมจะเริ่มเห็น จังหวะของการทำงานของธาตุทั้งสี่มีธาตุดินนะอ่อน แข็งขยับเคลื่อนน้ำ มามันก็ชุ่มตรงนั้นตรงนี้ในปากในลำคอ มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาพอเห็นจังหวะปั๊บมันก็จะเห็นมันค่อยๆเปลี่ยนไป ธาตุลม อากาศ ภายนอกที่สัมผัสอากาศภายใน รู้จังหวะเดี๋ยวก็จะเริ่มรู้จังหวะอากาศคือลมหายใจเข้า ธาตุไฟ ไออุ่นไอเย็น พอนั่นปั๊บพอเริ่มรู้สึกไออุ่นไอเย็นปั๊บ เราก็จะได้รู้ว่า ต้องพักนะ หรือว่าจะต้อง เรียกว่าดูแลร่างกายนี้ให้ดีให้ธาตุทั้งสี่สมดุล เพราะฉะนั้นวันนี้เรารู้จังหวะปั๊บแล้วเราก็ อันนี้ให้ใจเนี่ยมีเครื่องรู้ เครื่องรู้เราต้องมีนะไม่งั้นมันเหม่อ เครื่องรู้ก็คือถ้าลืมตาตอนนี้ก็ใจก็รู้ตรงที่หลวงพ่อ ก็เรียกว่ากระแสจิตเนี่ยมันจดจ่อใส่ใจ อยู่กับธรรมะหลวงพ่อ แต่สติความรู้สึกตัวเองภายนอกเนี่ยต้องคุ้มครองร่างกายแล้วมันจะคุ้มครองได้หมดเลยทั้งเวทนาทั้งจิตทั้งใจเรา นะถ้าไม่มีความรู้สึกตัวภายนอกเป็นสัมปชัญญะรู้ตัวแบบรู้สึกตัวที่กายเนี่ย ไอ้รู้ตัวข้างในมันจะไหลออก นะ แต่นี้ถ้าเรามีรู้สึกตัวทุกพร้อมภายนอกแล้วเราฝึกรู้ตัว มารู้ที่ตัวเราเองตัวเราเองมีอะไรน่ารู้น่าเรียนรู้อีกเยอะเลยที่โยมยังไม่รู้อะตัวเราเองเนี่ย ทั้งนั่งขยับหายใจ รู้เป็นจังหวะ อย่าเพิ่งไป เลือกที่จะรู้ ต้องอันนั้นต้องอันนี้ เรารู้จังหวะแล้วเดี๋ยวในจังหวะมันอะไรชัดก็รู้อันนั้น นะ พอเรารู้จังหวะโยมเห็นไหมวันหนึ่งวันหนึ่งทั้งวันนะ มันเหมือนเรา ไม่ค่อยมีความรู้สึกยึดเป็นตัวเป็นตนนะ ใจรู้สึกสบาย นะ ทำงานก็ทำงานไปตามจังหวะ ของชีวิต นะชีวิตก็ดำเนินด้วยจังหวะ เพราะนั้น พอเรารู้อย่างนี้ปั๊บภายนอกเราก็เห็นจังหวะ จังหวะของคลื่นลมนะท้องทะเลเห็นไหม ทุกอย่างเป็นจังหวะหมดพอเราเห็นจังหวะธรรมชาติจะเผยโฉมออกมาอ๋อนี่เหรอ ธรรมชาติเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แล้วตอนนี้ ขณะที่เรารู้สึกตัวทั่วพร้อมให้ดีและตอนนี้เราจะภาวนาในอานาปานสติเราก็ต้องใส่ใจลมหายใจ ใส่ใจให้ดี ลมหายใจตอนนี้เข้าหรือออก แล้วไม่วอกแวก ถ้าลมหายใจเข้าก็ต้องใส่ใจให้ดี เข้ายาวยังไง ถ้าใส่ใจให้ดีไม่วอกแวกก็จะเห็นลมหายใจเข้ายาวยังไงหรือยาวบ้างสั้นบ้างแล้วก็จะเห็นหนักหรือเบา อันนี้กระแสจิต จดจ่อ ที่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง พุทโธก็ได้พองยุบก็ได้ หรือจดจ่อมาที่ทำงานก็ได้ ใจจดใจจ่อเวลาวาดภาพเนี่ยเห็นไหม กระแสจิตอยู่ตรงที่วาดภาพอย่างเดียวเลย นะ กระแสจิตอยู่ตรงที่วาดภาพแต่ จะตั้งมั่นได้ต้องมีสติความรู้สึกตัวที่ตื่นมาที่ฐานกายก็คือส่วนกายวิญญาณ กายวิญญาณไม่ใช่มีแค่กาย มันต้องมีทั้งแววตาควงหน้าเรา เหมือนมีแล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 โอเคนะ เขาเรียกว่าเราฝึกแลเลย ถ้าฝึกแลเลยนะ มันก็จะทำให้ ได้ ทั้งวิปัสสนา แลเห็นรูปแลเห็นนาม และยิ่งแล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 ยิ่งว่างจากตัวเราและของเรามันเข้าสู่องค์ฌานเองนะ เพราะนั้นมีสติรู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วแลอยู่ฝึกแค่นี้มีสติรู้สึกตัวทั่วพร้อมขณะเดินแล้วแลอยู่ให้มีแลมีสติรู้สึกตัวทั่วพร้อมกำลังคุยแล้วแลอยู่ นะ แล้วเราจะมีกระแสวิญญาณ หรือวิญญาณตื่นรู้ขึ้นมา เรียกว่าตอนนี้เราแยกเป็นสามเลย แยกกายแยกจิตแยกวิญญาณ จิตจะทำงานอะไรแล้วแลอยู่กายจะแตะจะสัมผัสจะกินจะดื่มก็แล้วแลอยู่ จิตคิดถึงใครก็แล้วแลอยู่ให้มีแล้วแลอยู่เรื่อยๆนะอย่างนี้ก็ง่ายละ เพราะฉะนั้นตอนนี้แล้วแลอยู่เห็นกายเห็นใจเห็นจิตเนี่ยเห็นจิตเนี่ย พอจิตกำหนดรู้ในอานาปานสติกำหนดรู้ยังไงใส่ใจ แล้วก็เอาใจใส่ใส่ใจและก็ไม่วอกแวก รู้คือวิญญาณก็เห็นจิตเรากำลังกำหนดรู้อยู่ในอานาปานสติด้วยความ attention and not distracted mind attention ก็คือใส่ใจเอาใจใส่ not distracted ก็คือไม่วอกแวก เพราะนั้นโยมจะมีอันหนึ่งอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มแรก และเดี๋ยวอันหนึ่งถ้าโยมมีตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มแรก โยมฝึกทุกครั้งมีอันหนึ่งมีฝึกทุกครั้งก็มีอันหนึ่งอันหนึ่งโยมจะเริ่มเป็นกลางแล้วก็ตั้งมั่น ความตั้งมั่นตรงเนี้ยเขาเรียกว่า ความเป็นกลางอุเบกขาที่มัน ไม่เบื่อ ไม่โยไม่เยไม่เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขาไม่เดินหน้าถอยหลังเดี๋ยวก็เดินหน้าทีถอยหลังดีนะอยากได้ทีกลัวกลัวทีกล้ากล้ากลัวกลัว <laughs> นะ เพราะฉะนั้นอยู่กับอันหนึ่งหรืออยู่กับความเป็นกลางแล้วแลอยู่อุเบกขาแล้วแลอยู่ จิตจะคิดจะรู้สึกอันหนึ่งเขาก็เห็นเขาแล กายจับอะไรอันหนึ่งก็เห็นแต่ให้เห็นเป็นจังหวะ และอันหนึ่งเขาจะเป็นกลางไม่ไป take over ถ้าอันหนึ่งรู้ตรงที่จับมันจะไป take over ว่าเราจับ <laughs> จะไปยึดว่าเราจับ นะ เพราะให้รู้แค่จังหวะการกระทำ อาการของเขาก็มี การเคลื่อนการไหวแต่เราไม่ต้องพยายามพิจารณาเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนไหวไหวไหวเราจังหวะเร็วก็ได้ช้าก็ได้จังหวะจังหวะ นะพอเราเห็นจังหวะแล้วเราจะเห็นได้ว่า อนิจจังทุกขังอนัตตาก็จะเปิดเผยโฉมมา แล้วเราก็ก่อนจะหลับตาพอมีอันหนึ่งแล้ว ลองดูที่ ถ้าใจตอนนี้อยู่กับหลวงพ่อจดจ่อหลวงพ่อตั้งใจฟังหลวงพ่ออันหนึ่งเห็นไหมว่าใจเรา จดจ่ออยู่กับธรรมะ และถ้าเราบอกว่า ใส่ใจกลับมาที่รูปนั่ง พิจารณารูปนั่งอันหนึ่งเห็นไหม หรือตอนนี้เราพิจารณารูปนั่งจนกระทั่งมันผ่อนคลายแล้วมันเห็นลมหายใจละเอียด ตอนนี้เราบอกว่าโอเคละลมหายใจเป็นธรรมชาติมาแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนนี้ต้องพยายามบังคับลมหายใจเข้ายาว แต่ตอนนี้ไม่บังคับละลมหายใจเป็นธรรมชาติมาปั๊บอันหนึ่งก็เห็นว่าใจเราก็ จดจ่อกับลมหายใจที่เป็นธรรมชาติและมีอันหนึ่งเห็นด้วยมีสติสัมปชัญญะคุมท้ายตลอดเวลาเลย แล้วก็มีระยะห่าง เพราะนั้นวันนี้เราภาวนาแยกจิตแยกกายแยกวิญญาณ วิญญาณเห็นกายเห็นจิตแล้วก็หลับตา จิตเราอารมณ์เดียวนะอยู่ที่ลมหายใจ รู้คือวิญญาณก็เห็นว่าจิตเรากำหนดรู้ในอารมณ์เดียวคือลมหายใจแต่เป็นลมหายใจตามความเป็นจริง แล้วเราก็เห็นอาการจังหวะในอาการของการหายใจความรู้สึกที่เป็นตัวเราของเราที่จะไปบังคับ ลมหายใจก็ไม่มี เป็นลมหายใจที่เป็นธรรมชาติ ยาวปราณีตมากขึ้น อันหนึ่งก็เห็นว่าตอนนี้เรารู้ลมยาว ปราณีต ใส่ใจให้ดีรู้สึกตัวให้ดีใจจดใจจ่ออยู่กับลมหายใจอย่างเดียวไม่สนใจอย่างอื่น ไม่ใส่ใจอะไรอะไรทั้งนั้นใส่ใจ มีสติให้ดีรู้สึกตัวให้ดี อันหนึ่งเวลาตื่นเนี่ยมันไม่ได้ตื่นแค่ ที่กายนะมันตื่นที่ใบหน้าด้วย มันมีแววตาออกมาเลย แล้วเราก็ กระแสจิตอยู่ตรงที่ใส่ใจลมหายใจ ไม่วอกแวก ตรงที่อันหนึ่งเราอยู่ตรงที่แลกระแสวิญญาณเราก็จะขนานไปกระแสจิต มีระยะห่างไม่แนบชิด ตอนนี้อันหนึ่ง ของเราก็ดีการจดจ่อก็ดี เดินขนานกันเป็นอิสระต่อกัน อันหนึ่งเห็นจิตของเรามุ่งมั่นแน่วแน่ไม่เผลอแล้วก็ไม่วอกแวก อันหนึ่งเห็นทั้งกายเห็นทั้งจิต แล้วก็เห็นจิตเรา กำลังกำหนดรู้ในอารมณ์เดียวคือลมหายใจ แต่อันหนึ่งเรา ตื่นรู้ทั้งกายทั้งในจิตที่กำลังกำหนดรู้ตื่นรู้ขึ้นมา ตื่นรู้ด้วยการเห็นอาการและจังหวะของอาการนั้นๆ แล้วเราก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมที่กายให้ดีนะ เพราะมันเป็นฐานของ สติรู้สึกตัว จนมันมีอันหนึ่งหรือ consciousness สำนึกรู้ตื่นที่กาย แลแลแลมันจะมีแล แล ทั่วถึง และแลแทงตลอดไปถึง จิตที่กำลังกำหนดรู้ แบบใส่ใจไม่วอกแวก เราจะเห็นบางทีใจบางทียังเผลอวอกแวกไม่เป็นไร แล้วก็ใส่ใจไม่วอกแวก และพิจารณาพอพิจารณาแล้วมันจะทำให้ไม่ค่อยวอกแวกละมันจะแน่วแน่มากขึ้นพิจารณาจากความรู้สึกตัว ทั้งภายนอกภายในเลยตอนนี้ มันก็จะทำให้มี อันหนึ่งตื่นขึ้นมาจากภายในยิ่งยิ่งขึ้นไป เป็น consciousness ที่ตื่นจากจิตใต้สำนึก จาก subconscious พลิกขึ้นมาเป็น consciousness ที่รู้เนื้อรู้ตัว เริ่มต้นรู้เป็นจังหวะนะ จังหวะของการหายใจ หน้าตาเราจะผ่องใสเวลาเรารู้จังหวะ เพราะเราไม่แทรกแซง แล้วพิจารณาให้ดีเพราะถ้าเราลืมพิจารณานะ บางทีมันลงไปแช่กับความว่างข้างใน ตอนนี้มันก็พอไม่พิจารณาแล้วมันก็เลยจะเข้าไปสู่ความว่างที่เป็นอากาศเลย แต่ถ้าพิจารณาปั๊บจากความว่างเป็นอากาศมันก็จะกลายเป็นความว่างที่เป็นสุญญตสมาธิ นะ คือตื่นในความว่างได้ แล้วพิจารณามากขึ้นมันก็จะตื่นทั้งภายนอกภายในมีสุญญตาทั้งภายนอกภายในเขาเรียกว่าสุญญตาวิโมกข์ สุญญตาวิโมกข์เราทำให้ชำนาญอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายมันก็จะเกิดความ แน่วแน่เป็นสุญญตาเจโตวิมุตติคือไม่เผลอเลย คือวิโมกข์ต่อเนื่องไม่เผลอเลย นะ อันหนึ่งไม่เคยเผลอเลย ไม่ใช่อันหนึ่งเดี๋ยวก็ ร่วงหล่นลงไป เหมือนกับ ร่มกลางแล้วก็หุบหุบแล้วก็กลาง <laughs> เพราะนั้น ใส่ใจให้ดี ไม่วอกแวก การที่ใส่ใจไม่วอกแวกกระแสจิตเนี่ย มันมีกำลังทำให้อันหนึ่งของเราก็มีกำลังด้วย แต่อันหนึ่งจะมีกำลังมากขึ้นถ้าเราพิจารณา พอพิจารณาปั๊บอันหนึ่งก็จะเหมือนค่อยๆเกิดสภาวะญาณ ญาณเห็นรูปเห็นนาม และเห็นอะไรเห็นจังหวะโยม มีจังหวะไหมเห็นรูปเห็นนาม พอเห็นจังหวะมันก็จะเห็นว่า ไอ้ สิ่งต่างๆที่ไม่เคยรู้เลยก็จะรู้ว่า มันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ในจังหวะนั้นนะโยมจะเห็นไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็ ไม่ใช่เราหรือของของเรา มันคือการเปลี่ยนแปลงการดำเนินของชีวิตที่มีการพัฒนาการจากเด็กหนุ่มสาวอายุมากแก่แล้วก็ต้องจากร่างกายไปแต่อันหนึ่งของเราตื่นละ และอันหนึ่งเนี่ยในที่มีชีวิตอยู่ในขณะมีชีวิตอยู่โยมตั้งเจตนาได้ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ด้านหนึ่งเนี่ยเวลาโยมตั้งเจตนา แล้วเวลาก่อนที่จะละ วาระสุดท้ายเนี่ยเราก็ตั้งเจตนาเพื่อมรรคผลนิพพานหรือถ้ายังไม่มรรคผลนิพพานก็ขอให้ได้มาเกิดในบวรพระพุทธศาสนาปฏิบัติธรรมต่อไป อันหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นตัวรู้ตัวปัญญา เป็นเข็มทิศที่จะทำให้เรา มีแต่การเดินไปเพื่อความพ้นทุกข์หลุดพ้นบนเส้นทางมรรคานี้แล้วเขาเป็นตัวเห็นมรรคญาณผลญาณ แล้วเราก็อยู่กับอันหนึ่งทั้งภายนอกภายใน ภายนอกมันจะเป็นกำลัง ภายในมันการ แจ่มแจ้งแทงตลอด มันต้องเนื่องกันอาศัยซึ่งกันและกัน ตอนนี้ลองลืมตาสิ มันเหมือนตาเห็นใจเห็น ตาเห็นใจเห็น ใจรู้ว่ากำลังเห็นอะไร ใจรู้ว่ากำลังได้ยินอะไร ทำอะไรใจรู้ ตลอดเวลาเลย นะ จังหวะเมื่อก่อนเราต้องคอยมีสติมองจังหวะเดี๋ยวนี้ใจรู้มันใจรู้จังหวะตลอดเวลา นะ ใจรู้การ เคลื่อนการไหวการพูดการจาการตึกนึกตึกคิดทำอะไรใจรู้ตลอดเวลา เพราะนั้นบางครั้งครูบาอาจารย์ก็สอนคำเดียวทำอะไรใจรู้นะโยม เพราะนั้นมันก็เหมือนกับว่าเราก็ทบทวนเป็นโยนิโสมนสิการ ตอนนี้บางทีเราก็เอ้า ใจรู้นะเวลาทำพูดคิดอะไรให้ใจรู้นะอันหนึ่งมันก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นนะ หรือไม่เราก็รู้สึกตัวทั่วพร้อม มีอะไร ก็ให้รู้สึกตัวให้ดีอย่าไหลอย่าจม อันหนึ่งก็จะทำให้เหมือนกับว่าใจอยู่กับใจ ใจอยู่กับใจก็จะมี ใจรู้ตลอดเวลารู้ว่ากำลังนั่งกำลังเดินกำลังกิน หรือกำลังกำหนดลมหายใจ ทำอะไรใจรู้ และพอใจรู้บ่อยๆใจก็จะรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นเอง หายใจก็เป็นอย่างนั้นเอง ค่อยหายใจเข้าแล้วก็ค่อยๆเข้า ค่อยๆเข้าไม่ใช่หายใจปั๊บเข้าไปสุด ทีเดียวเลยอันนั้นเราน้อมเอาแต่ลมหายใจมันค่อยๆเข้าอยู่ละ แล้วสุดมันไม่ใช่ว่าออกเลยนะมันก็พักนิดนึงเหมือนกันนะ3 วินาที5 วินาทีแล้วก็ค่อยๆออก พอเรารู้จังหวะมากขึ้นเราจะรู้ว่ากำลังหายใจเข้า และรู้ว่า กำลังหายใจเข้าไปสุดไปหยุดไปพักข้างใน และรู้ว่ากำลังพักอยู่ แล้วก็รู้ว่ากำลังหายใจออก หายใจออกสุดเราก็รู้ว่า มีหยุดนิดหนึ่ง แล้วเราก็รู้ว่าหยุดแล้วมันก็หายใจเข้า โยมก็จะรู้ปัจจุบันขณะตลอดเวลาจนกระทั่งความเป็นกลางเกิดขึ้น ความเป็นกลางก็จะทำให้เกิดอันหนึ่ง ที่ เสถียรภาพ ตั้งมั่น ทุกอย่างจะถูกรู้ถูกมองถูกเห็น เมื่อก่อนโยมต้องคอยมองคอยรู้คอยเห็นตอนนี้มันจะทำอะไรใจก็รู้ทำอะไรใจก็เห็นเหมือนมีรู้มีมองมีเห็น เนืองๆ ความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นก็ถูกรู้ถูกมองถูกเห็นจิตปรุงแต่งอะไรก็ถูกรู้ถูกมองถูกเห็น ตอนนี้เราก็ภาวนาอยู่กับตัวจริงอันหนึ่งที่ตื่นแล้ว แล้วเรารู้สึกปราโมทย์ไหมเวลารู้อยู่กับอันหนึ่งปราโมทย์มากเลย นะ หาเจอแล้วนะ ปราโมทย์ จากนั้นเราก็แผ่เมตตาจากใจที่ปราโมทย์ ให้กับผู้มีพระคุณของข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติ บิดามารดาครูบาอาจารย์ บุตรหลานบริวารหรือแม้แต่ศัตรู เทพยดารักทั้งหลายที่ดูแลรักษาสถานที่แห่งนี้วิญญาณทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางจงได้รับโมทนาบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญและในบัดนี้ให้มีความอิ่มเอมใจในของเทพยิ่งยิ่งขึ้นไป และจากนั้นเราก็ยิ้มให้กับตัวเอง อันหนึ่งเราก็จะ เห็นตัวเองกำลังนั่งอย่างไรขยับยังไงหายใจยังไงพร้อมกับการพิจารณาด้วยปัญญาว่า มันเป็นจังหวะ แล้วในจังหวะพิจารณาบ่อยๆก็จะเห็นว่า มันมีแต่ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ร่างกายเนี่ย แล้วก็ไม่ใช่เราหรือของของเรา จากนั้นเราก็พนมมือสวดมนต์พร้อมกันตามอาตมา เตชะพุทธานุภาเวนะ สทาโสถีพระวันตุเม ขอเดชะอานุภาพ แห่งพระพุทธเจ้า ขอความสวัสดี จงมีแก่ข้าพเจ้า เตชะธรรมานุภาเวนะ สัทธาโสถีพระวันตุเม ขอเดชะอานุภาพ แห่งพระธรรม ขอความสวัสดี จงมีแก่ข้าพเจ้า เตชะสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีพระวันตุเม ขอเดชะอานุภาพ แห่งพระสงฆ์ ขอความสวัสดี จงมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ทุกท่านเจริญทั้งทางโลกทางธรรมเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาละธนสารสมบัติมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์มีความสำเร็จในทุกสิ่งที่ทุกท่านมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ ตราบเข้าสู่พระนิพพานอย่างน้อยปิดอบายให้ได้ในชาติปัจจุบันนี้ทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ สาธุ อนุโมทา